สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับนะฮะ ตอนนี้นะครับเป็นตอนที่4นะครับที่เราจะถ่ายทอดนะครับเรื่องราวและวิธีการนะครับนะฮะในการทำงานให้กับทีมงานนะครับแล้วก็ท่านผู้ที่สนใจนะครับในยุคนี้ครับเป็นยุคที่เราปฏิเสธไม่ได้นะครับในเรื่องของรายได้นะครับคนที่เข้ามาเป็นนักธุรกิจหรือคนที่ต้องการรายได้จากธุรกิจเครือข่ายการตลาดแบบหลายชั้นนะครับดังนั้นนะครับแผนธุรกิจนะครับจึงเป็นหัวใจที่สำคัญนะครับที่จะบอกว่าเราลงมือทำแล้วเราจะได้อะไรนะครับนะวันนี้นะครับนะการสร้างรายได้กับแผนการตลาดของกิฟฟารีนนะครับเราจะมาคุยกันนะครับว่า เราทำอย่างไรนะครับจึงจะ สร้างรายได้อย่างมหาศาลได้นะครับเดี๋ยวเราคุยกันต่อไปเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นครับผมขอแนะนำตัวผมเองก่อนนะครับผมชื่อธนทัศน์ชัยจันทรานะครับจบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับผมเคยเป็นครูและเคยเป็นผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรมนุษย์มานะครับปัจจุบันนี้เป็นนักธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนนะครับ ครับ กิฟฟารีนนะครับนะฮะผู้บริหารนะครับของเราก็คือแพทย์หญิงนฤณีไพบูลย์นะครับประธานกรรมการบริษัทนะครับ คุณหมอต้อยนะครับ ในกิฟฟารีนเนี่ยเรารู้จักในนามของคุณหมอต้อยครับคุณหมอต้อยเป็นคนที่มีประสบการณ์มากกว่า30ปีนะครับแล้วก็อยู่ในเวทีระดับขายตรงโลกเป็นนักธุรกิจหญิงระดับโลกเลยนะครับแล้วก็ในอาเซียนนะครับนะในประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครนะครับที่ไม่รู้จักนะครับแพทย์หญิงนฤณีไพบูลย์ของกิฟฟารีนนะครับ ก่อนที่เราจะคุยกันนะครับในเรื่องราวหลังจากนี้ไปนะครับเป็นวิธีการทำงานที่ง่ายๆนะครับแล้วก็สร้างรายได้อย่างมั่นคงนะครับนะแล้วเราจะทำกันยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาตั้งหลักของความคิดกันก่อนนะครับเรื่องของ mindset นะครับเรื่องของ mindset นะครับก็คือเรื่องของ ความคิดนะฮะเบื้องหลังของความคิดความเชื่อเราเนี่ยนะครับต่อธุรกิจนี้เนี่ยเราจะเริ่มต้นกันยังไงนะครับในข้อหนึ่งเลยนะครับนะ mindset ตัวแรกเลยนะครับที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องของสินค้านะครับนะสินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของเรานะครับนะสามารถที่จะสร้างสินทรัพย์อย่างมหาศาลได้ครับ เพราะว่าสินค้าในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับมันอยู่ตามห้องน้ำตามโต๊ะเครื่องแป้งนะครับแล้วก็อยู่ในทุกๆบ้านนะครับนะนั่นคือสินทรัพย์มหาศาลจริงๆนะครับข้อที่2ครับนะธุรกิจเครือข่ายหรือว่าการตลาดแบบหลายชั้นนี่นะครับทุกบริษัทนะครับนะ คุณจะต้องซื้อสินค้าใช้แล้วก็ต้องซื้อซ้ำนะครับถ้าหากว่าเราทำงานกับบริษัทนี้แล้วนะครับเราไปซื้อสินค้าที่อื่นแล้วบริษัทจะเอากำไรจากไหนครับมาจ่ายผลตอบแทนให้กับนักธุรกิจและก็ผู้บริโภคนะครับ ข้อที่3ครับ การลงมือทำด้วยวิธีการง่ายๆที่ไม่ซับซ้อนนะครับมันตอบโจทย์คนยุคนี้นะครับนะ เน้นเลยนะครับว่าวิธีการที่ง่ายๆนะครับแล้วก็ไม่ซับซ้อนนะครับนะมันตอบโจทย์ของคนยุคนี้นะครับ ข้อที่4ครับ ความสำเร็จนะครับเกิดจากการทำงานนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับจนเกิดความเคยชินนะครับนะนั่นหมายถึงว่าเราต้องทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็สม่ำเสมอนะครับนะฝากไว้4ข้อนะครับ เข้ามาในกิฟฟารีนนะครับมีอยู่2ทางเลือกนะครับทางเลือกที่1นะครับนะฮะหลายคนก็เข้ามานะครับนะยังไม่ต้องการเป็นนักธุรกิจนะครับก็เข้ามาเป็นเพียงแค่ผู้บริโภคนะครับได้สิทธินะครับส่วนลด 25% แล้วก็ได้เงินปันผลคืนตามตำแหน่งเบื้องต้นนะครับนะฮะ ทางเลือกที่2ครับนะฮะเข้ามาก็คือทำเป็นอาชีพนะครับสร้างรายได้เสริมนะครับควบคู่กับงานประจำนะครับควบคู่กับงานประจำนะครับนะแต่ว่าการทำอาชีพที่2นะครับนะเลือกข้อที่2เนี่ยจำเป็นจะต้องเรียนรู้นะครับนะจำเป็นจะต้องเรียนรู้นะครับเพื่อสร้างธุรกิจให้เติบโตและก็มั่นคงนะครับ แผนของกิฟฟารีนนะครับมีทั้งหมด11ตำแหน่งนะครับนะฮะผมได้ย่อลงมาไว้ในตรงนี้แล้วนะครับนะฮะพร้อมทั้งรายได้โดยประมาณนะครับนะฮะโดยเฉลี่ยเลยนะครับรายได้ของกิฟฟารีนนะครับตำแหน่งสูงสุดนะครับคือตำแหน่ง Diamond Grand Paradise นะครับเราดูแลคนแล้วก็โฟกัสทำงานกับคนจริงๆเพียงแค่15 คนเท่านั้นเองนะครับนะฮะเราก็จะมีรายได้อยู่ที่1ล้านถึง3ล้านบาทนะครับนะฮะเอาละครับตำแหน่งสูงสุดแล้วเนี่ยเราก็ลงมาดูนะครับตำแหน่งล่างสุดนะครับนะ นั้นคนที่เข้ามาในกิฟฟารีนครับจะมีส่วนลดละ 25% นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการขึ้นตำแหน่งเบื้องต้นนะครับตำแหน่งที่1ก็คือเพียงแค่ทำยอด 1,500 บาทหรือว่า 1,500 PV เท่านั้นเองครับเราก็จะขึ้นตำแหน่งที่1เขาเรียกว่าตำแหน่ง Bronze Star ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ขยายทีมงานนะครับชักชวนนะครับแล้วก็ ชวนคนเข้าสู่ธุรกิจนะครับแล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับทีมงานยอดมา 9,000 นะครับทั้งทีมเลยนะครับนะท่านก็จะขึ้นตำแหน่งเป็นตำแหน่ง Silver Star นะครับเสร็จแล้วในนะเดือนต่อไปนะครับขยายเครือข่ายออกนะครับหรือว่าเราสามารถที่จะทำภายในเดือนเดียวนะครับเรารวมยอดได้ถึง 45,000 ทั้งทีมเลยนะครับนะบริษัทก็จะปรับเราขึ้นตำแหน่ง Gold Star ครับนะพอเราขึ้น Gold Star เสร็จแล้วนะครับนะเราต้องการขึ้นตำแหน่งที่สูงขึ้นครับเราก็สร้างคนให้เป็น Gold Star นะครับ3คนนะครับก็ขึ้นตำแหน่ง Mercury นะครับนะ6คนก็ขึ้น Jupiter ครับ10คนขึ้นตำแหน่ง Venus นะครับ15คนก็ขึ้นตำแหน่ง Saturn นะครับ20คนนะครับนะท่านก็ขึ้นตำแหน่ง Paradise นะครับรายได้เฉลี่ยก็ 50,000 ถึง 200,000 บาทโดยประมาณอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อทีมงานนะฮะที่ติดตามเรามานะครับนะฮะเขาก็ต้องการความเติบโตครับเขาก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง Paradise นะครับนะฮะเพียงแค่4คนนะครับตัวเราก็จะขึ้นเป็นตำแหน่ง Exclusive นะครับนะต่อเนื่องไปอีกบวกไปอีก5คนก็เป็น9คนนะครับนะก็จะขึ้นตำแหน่ง Grand Paradise นะครับนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะครับเพิ่มขึ้นอีกนะครับเพียงแค่6คนนะครับก็จะกลายเป็น15คนนะครับเราก็จะขึ้นตำแหน่ง Diamond Grand Paradise นะครับนะ เห็นไหมครับเราดูแลเพียงแค่15คนเท่านั้นเองนะครับเอาละครับ ทีนี้เรามาดูนะครับนะกิฟฟารีนใช้2แผนรวมกันนะครับก็คือแผน Stair Step บวกแผน Uni Level นะครับนะมี2แผนรวมกันครับ เพราะฉะนั้นแผน Stair Step นะครับคือแผนที่เก็บนะในการสร้างนะครับแล้วก็แผน Uni Level เนี่ยนะครับเป็นแผนที่กิฟฟารีนนำเข้ามาเพื่อเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ทั้งหมดที่เราสร้างมานะครับ ความโดดเด่นของแผนการตลาดนะครับของกิฟฟารีนก็คือข้อที่1ครับนะ มีความง่ายนะครับเป็นไปได้แล้วก็มีความมั่นคงนะครับชัดเจนนะครับ ข้อที่2ครับเราใช้2แผนคือแผน Stair Step บวกแผน Uni Level ครับข้อที่3ครับนะตำแหน่งในกิฟฟารีนขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่ลดไม่ปลดนะครับ ข้อที่4ครับนะตำแหน่งแซงกันได้นะครับสมมุติว่านะครับ upline เรานะครับเข้ามาเนี่ยเขาเป็นเพียงแค่ผู้บริโภคนะครับเขาไม่ต้องการทำธุรกิจแต่เราต้องการทำธุรกิจนะครับนะเราขยันแล้วก็ขยายงานออกไปมากครับนะตำแหน่งของเราเนี่ยก็จะสามารถแซง upline ได้นะครับนี่คือความยุติธรรมของแผนการตลาดนะครับ ข้อที่5ครับนะในกิฟฟารีนครับเป็นบริษัทเดียวในประเทศไทยนะครับที่จ่าย PV นะครับ Point Value นะครับให้กับนักธุรกิจและก็ผู้บริโภคเนี่ยนะครับนะเพื่อนำไปคำนวณเงินปันผลและขึ้นตำแหน่งครับเราเรียกว่า PV เต็ม นะครับสมมุติว่านะครับเราซื้อสินค้านะครับในชีวิตประจำวันหรือสินค้าที่เราต้องการอยากจะใช้เครื่องสำอางอาหารสุขภาพนะครับ นะซื้อ 1,000 นะครับนะเราจะได้ส่วนลดในฐานะที่เราเป็นสมาชิก 25% ครับจะเหลืออยู่750 บาทนะครับบริษัทจะจ่ายให้กับเรานะครับนะ750 PV นะครับนี่คือ PV เต็มครับ คราวนี้นะครับนะเรามาดูนะครับว่า3ตำแหน่งเบื้องต้นที่เราจะต้องลงมือทำเนี่ยนะครับมันเป็นการทำง่ายๆนะครับนะว่าเราจะเริ่มต้นทำตามเงื่อนไขในข้อไหนนะครับนะเราไม่ได้บอกว่าท่านต้องเข้ามานะครับแล้วซื้อของ 40,000 50,000 ไม่ใช่นะครับนะเรามาดูนะครับ ด้วยแผนการตลาดขั้นต้นของกิฟฟารีนนะครับเรามีเงื่อนไขง่ายๆนะครับนะตำแหน่งเบื้องต้นเลยคือตำแหน่ง Bronze Star นะครับทำยอด 1,500 เราจะขึ้นมาตำแหน่ง 10% นะครับเราจะได้ประกันอุบัติภัย 120,000 นะครับนะตำแหน่งที่2ครับตัวเราขยายงานออกไปรวมยอดนะครับ 9,000 จะขึ้นตำแหน่ง Silver Star นะครับขึ้น 15% นะครับนะฮะประกันอยู่ที่ 120,000 นะครับตำแหน่งที่3ครับนะตัวเราขยายงานมากขึ้นนะครับนะรวมยอดภายใน 1 เดือนนะครับครบ 45,000 ครับจะขึ้นตำแหน่ง 25% นะครับแล้วก็ประกันอุบัติภัยนะครับนะขึ้นมา 220,000 นะครับเรามีสิทธิ์ที่จะสะสมแต้มเพื่อรับเงินโบนัส เงินดาวน์รถนะครับ 60,000 บาทแล้วก็สามารถแข่งขันท่องเที่ยวต่างประเทศได้นะครับในตำแหน่ง Gold Star นะครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูนะครับว่า นะสิ่งที่เราจะทำคืออะไรนะครับเริ่มต้นเลยนะครับนะฮะ เรามาดูนะครับว่าเราจะขึ้นตำแหน่งได้ง่ายๆแบบไหนนะครับนะฮะผมจะแนะนำนะครับว่าสิ่งที่เรา ทำนะครับนะมันเป็นเรื่องที่อยู่ในมือของเราเองนะครับนะเราซื้อสินค้านะเราได้ลด 25% ครับลองมาดูนะครับสินค้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเราครับสบู่ยาสีฟันน้ำยาล้างจานน้ำยาปรับผ้านุ่มผงซักฟอกน้ำยาสุขอนามัยแป้งโลออนแชมพูสระผมครีมนวดผมสินค้าเหล่านี้มันเป็นสินค้าสิ้นเปลืองใช้แล้วหมดไปทุกบ้านทุกครอบครัวก็ต้องซื้อซ้ำนะครับนะแล้วในกิฟฟารีนนะครับเรายังมีสินค้าเกี่ยวกับอาหารสุขภาพมีสินค้าเกี่ยวกับเครื่องสำอางนะครับมีสินค้าเกี่ยวกับการเกษตรเรายังมีสินค้าร่วมนะครับเป็นเครื่องฟอกอากาศเครื่อง กรองน้ำนะครับสิ่งเหล่านี้ครับเราสามารถที่จะซื้อได้ครับ ตำแหน่งแรกเลยนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือว่าเงื่อนไขแรกครับหากท่านเข้ามาแล้วนะครับสิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือท่านต้องรีบขึ้นตำแหน่งที่1ให้เร็วที่สุดนะครับนะหรือว่าจะขึ้นตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3นะครับแต่สิ่งแรกเลยนะครับผมเชื่อมั่นนะครับว่าทุกคนครับสามารถที่จะทำตำแหน่งที่1ได้นะครับโดยทำยอดให้ผ่านภายใน1เดือน 1,500 นะครับ PV หรือว่า 1,500 บาทนั่นเองครับเมื่อสินค้าที่เราใช้เหล่านี้นะครับนะใช้แล้วหมดไปนะครับทุกท่านต้องซื้อซ้ำไหมครับ ก็ต้องซื้อซ้ำนะครับนะซื้อซ้ำในบริษัทของเราเองซื้อซ้ำเท่าไหร่ครับ นะฮะเพียงแค่อย่าต่ำกว่าเดือนละ 1,000 เท่านั้นเองครับเท่านี้เนี่ยนะครับนะฮะท่านที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยนะครับนี่คือโจทย์ที่สำคัญท่านทำได้ไหมครับ หากท่านทำได้ท่านคิดว่าท่านทำได้ครับในเงื่อนไขเพียงง่ายๆคือขึ้นตำแหน่ง 1,500 ให้เร็วที่สุดนะครับแล้วเดือนต่อไปนะครับก็ซื้อสินค้าใช้นะครับอย่าต่ำกว่าเดือนละ 1,000 เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เราจะได้รับท่านทำได้ไหมครับ ถ้าหากว่าท่านทำได้ครับแค่นี้ก็จบแล้วครับท่านประสบความสำเร็จแล้วนะครับนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็ชวนคนเข้ามาก็ทำแค่นี้เองครับเราไม่ต้องทำเรื่องอะไรที่มันมากมายครับท่านก็ประสบความสำเร็จแล้วก็เห็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ในกิฟฟารีนแล้วใช่ไหมครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเราจะทำงานแบบไหนนะครับนะเราจะทำงานแบบไหนนะครับเราชวนคนมาเพียงเท่านี้เองนะครับเอาละทีนี้เราจะทำงานแบบไหนครับ เรามาดูนะครับนะฮะเจ้าของนะครับแอปพลิเคชันสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราเรียกว่าแอปพลิเคชันนะครับนะฮะเจ้าของแอปพลิเคชันเหล่านี้เนี่ยนะครับนะฮะ เจ้าของรวยมากครับนะฮะเขามีแอปพลิเคชันที่นะฮะจะปฏิบัติการตามจุดประสงค์ที่เขาต้องการนะครับอย่างแอปพลิเคชัน Line นะครับทุกคนรู้จักหมดเลยครับนะฮะรู้จักหมดพอเปิดโทรศัพท์ขึ้นมานะครับนี่คือ สิ่งที่จะปรากฏอยู่ในโทรศัพท์ของเราและเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องดาวน์โหลดลงมานะครับนะตัวที่2ครับ Google นะครับ Google เนี่ยรู้จักอยู่แล้วนะครับ Facebook นะครับนะฮะ Facebook ครับนี่คือสิ่งที่นะฮะเรามีนะครับ YouTube นะครับแล้วก็อะไรอีกล่ะครับนะ Message นะครับแล้วก็ อีกเยอะแยะเลยนะครับนะฮะอันนี้คือเช็คตำแหน่งนะครับนะสิ่งเหล่านี้คือแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ถามว่าเราจะมีโอกาสเข้าไปเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันเหล่านี้ได้ไหมครับระบบปฏิบัติการเหล่านี้เราเข้าไปถึงได้ไหมครับ เราเพียงแต่ผู้ใช้ใช่ไหมครับ นะฮะวันนี้นะครับบริษัทกิฟฟารีนเนี่ยได้ทำอะไรไว้ให้กับเราบ้างนะครับในการทำงานที่จะง่ายขึ้นนะครับ เรามาติดตามดูนะครับ นะฮะ วันนี้นะครับนะเราเริ่มต้นง่ายๆด้วยวิธีการง่ายๆกับกิฟฟารีนนะครับนะด้วยวิธีการออนไลน์ง่ายๆครับวันนี้นะครับสิ่งที่อยู่ในมือของคนไทยครึ่งประเทศ นะครับมันเป็นสิ่งง่ายๆที่ผมจะแนะนำต่อจากนี้ไปนะครับ การสร้างรายได้ในยุคนี้นะครับการสร้างรายได้ในยุคนี้นะครับนะ มันเป็นยุคที่ เราจะต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเปลี่ยนแปลงเพียงแต่เราติดตามการเปลี่ยนแปลงนี้ให้ทันนะครับนะ แล้วก็เศรษฐีใหม่นะครับในยุคนี้คือมนุษย์เครือข่ายอย่างแน่นอนครับนะ ข้อดีของสิ่งที่เรากำลังจะคุยกันหรือว่าวิธีการที่เรากำลังจะคุยกันต่อจากนี้ไปนะครับคือสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้แล้วก็เข้าถึงได้นะครับเน้นนะครับแต่เราต้องลงมือทำนะครับ ครับเรามาดูนะครับสถิตินะครับสถิติของการใช้ไลน์นะครับในประเทศไทยเลยนะครับในประเทศไทยเลยคือ 53% ของคนในประเทศเลยนะครับก็คือโดยประมาณ 33 ล้านคนนะครับใช้ LINE ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือมีสมาร์ทโฟนแล้วก็ใช้ LINE เป็นการสื่อสารอยู่แล้วนะครับบริษัทกิฟฟารีนนะครับมองเห็นโอกาสตรงนี้นะครับเราจึงเข้าไปร่วมมือกับ LINE นะครับนะฮะมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับที่จะให้โอกาสในเราทำงานนะครับที่ซ่อนอยู่ใน LINE นะครับ <coughs> เรามาดูนะครับ วิธีการนะครับที่จะทำเรียกแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมาระบบปฏิบัติการนี้ขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าเรามีมือถือนะครับนะฮะเราก็ดูตรงที่ค้นหานะครับเราก็เพียงแต่ว่า เราพิมพ์คำว่า กิฟฟารีน Official เข้าไปเห็นไหมครับ กิฟฟารีน Official เข้าไปนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยแอปพลิเคชันคำว่า กิฟฟารีน Official จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเราก็กดเข้าไปนะครับใน กิฟฟารีน Official นะครับท่านจะเจอ LINE แอดตรงนี้นะครับขึ้นมาเราสามารถที่จะทำงานในตรงนี้ได้เลยนะครับนะชวนคนเข้ามาสมัครนะครับใช้สินค้าซื้อสินค้าผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับผ่าน LINE ตรงนี้ได้เลยเสร็จแล้วนะครับเราก็แจ้งการโอนเงินหลังจากโอนเงินเสร็จแล้วนะครับเราก็ถ่ายสลิปการโอนเงินนะครับส่งเข้ามาในกลุ่มใน LINE นี้นะครับแจ้งที่บริษัทนะครับหลังจากนั้นบริษัทก็จะส่งสินค้าให้กับเรา หากเราต้องการดูโปรโมชั่นก็สามารถดูจากนี้ได้นะครับหรือว่าเราจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของบริษัทนะครับก็ได้หรือว่าเราต้องการเข้าไปในร้านสะดวกซื้อของกิฟฟารีนก็ได้ครับนะฮะเราสามารถเข้าไปในร้านสะดวกซื้อที่กระจายตัวอยู่ทุกจังหวัดก็ได้นะครับ เอาละครับ ทีนี้วิธีการง่ายๆทำแบบไหนครับเริ่มต้นกับระบบปฏิบัติการแอปพลิเคชันนะครับสร้างความสำเร็จได้ง่ายๆผ่านมือถือเท่านั้นเองครับ เพียงแต่ตัวเราเองนะครับนะฮะโหลดแอปพลิเคชัน กิฟฟารีน Official ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำตามเงื่อนไขการสร้างรายได้จากกิฟฟารีนตามแผนการตลาดนะครับท่านเพียงแค่ซื้อสินค้าใช้นะครับในสินค้าในชีวิตประจำวันของเราเอง นะครับด้วยขึ้นตำแหน่ง 1,500 หลังจากนั้นนะครับซื้อสินค้าซ้ำอย่าต่ำกว่า 1,000 นะครับ นะฮะแล้วเราก็ไปสอนนะครับให้กับคนที่เรารู้จักคนที่เรารักนะครับคนที่เราปรารถนาดีคนที่เขาต้องการสร้างรายได้ต้องการสร้างชีวิตนะครับนะฮะเราก็ไปชวนเขาเข้ามาแล้วก็สอนเขานะครับนะให้รู้จักโหลดแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ซื้อสินค้าใช้ขึ้นตำแหน่งที่1นะครับเพื่อรับผลประโยชน์นะครับแล้วก็ซื้อซ้ำอย่าต่ำกว่าเดือนละ 1,000 เท่านั้นเองครับ นะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็สอนทีมงานนะครับให้ไปสอนคนอื่นต่อออกไปนะครับบริษัทนะครับจะรวมยอดของทั้งทีมนี้เลยนะครับนะนำไปประมวลผลนะครับส่งเข้าระบบของบริษัทนะครับเราสามารถที่จะเช็คยอดนะครับโดยจากแอปพลิเคชันใหญ่ของบริษัทก็คือเว็บไซต์ของบริษัทนะครับนะฮะในทุกเที่ยงคืนนะครับบริษัทจะประมวลผลแล้วก็สรุปยอดจากสิ่งที่เราสร้าง มานะครับทั้งหมดเลยนะครับนะเราสามารถล็อกอินเข้าไปในระบบแล้วก็สามารถเช็คยอดได้นะครับนะแล้วก็เช็คสายงานได้นะครับ นะหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราสั่งสินค้าปุ๊บแล้วนะครับรถส่งสินค้าเนี่ยก็จะส่งมือถึงมือคนไทยทุกๆคนเลยครับในประเทศไทยครับนะฮะส่งถึงทุกที่เลยนะครับด้วยรถ Delivery ของกิฟฟารีนนะครับ หลังจากนั้นนะครับนะทุกคนก็จะรับเงินแล้วนะรับเงินเข้ากระเป๋าตังเลยทันทีนะครับในทุกวันที่ 11 และวันที่ 21 ของทุกเดือนนะครับ ข้อดีนะครับสิ่งที่เราไม่ต้องกังวลใจเลยนะครับในการใช้เว็บไซต์ของบริษัทนะครับก็คือเว็บของกิฟฟารีนเป็นเว็บที่สมบูรณ์ที่สุดเลยนะครับในตอนนี้นะครับแล้วก็ ระบบนะครับการจัดสายงานของกิฟฟารีนเป็นระบบที่มีความยุติธรรมสูงมากนะครับ นะเสร็จแล้วข้อที่3นะครับนะฮะการคำนวณรายได้นะครับนะเป็นมาตรฐานและก็ปลอดภัยนะครับในการจ่าย ผลตอบแทนให้กับนักธุรกิจนะครับไม่เกิดการคอร์รัปชันนะครับในการวางสายงานนะครับ นี่คือสิ่งที่เราไม่ต้องกังวลใจครับทั้งหมดนี้นะครับระบบทั้งหมดนี้บริษัทได้จัดการวางระบบต่างๆไว้ให้กับเราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือรายได้ 13 ช่องทางจากกิฟฟารีนนะครับแล้วก็เรามีการแข่งขันท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับนะรับรางวัล 100,000 บาท 700,000 บาท แล้วก็ 1 ล้านบาทได้เลยนะครับใน Rally Reward นะครับ เอาละครับวิธีการทำงานแบบง่ายๆนะครับเพียงแต่ ตัวท่านเองนะครับคุณเองนะครับชักชวนเพื่อนฝูงนะครับที่เรารู้จักนะครับทั้งอยู่ที่ใน LINE ใน Facebook นะครับใน Instagram หรือในโซเชียลมีเดียโซเชียลต่างๆนะครับในทางออนไลน์นะครับเราก็เพียงแต่ชักชวนนะครับนะฮะ คนที่เรารักต้องการเปิดโอกาสนะครับนะฮะให้เขาเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราแล้วก็สอนธุรกิจนะครับออกไปแบบนี้นะครับนะฮะเพียงแต่เราใช้สินค้านะครับโหลดแอปพลิเคชันใช้สินค้าแล้วก็ซื้อซ้ำในเดือนต่อไปนะครับอย่าต่ำกว่าเดือนละ 1,000 เท่านั้นเองครับนะฮะเครือข่ายของเราเนี่ยก็จะมากขึ้นนะครับนี่คือการทำธุรกิจนะครับในออนไลน์แบบง่ายๆทั้งหมดนี้จะกลายเป็นเครือข่ายของท่านเองเลยนะครับ นะฮะทุกคนนะครับในประเทศไทยจะได้รับเงินแบบนี้นะครับทุกคนเลยนะครับไม่ว่าเขาคนนั้นเนี่ยจะเป็นเพียงแค่ผู้บริโภคหรือว่านักธุรกิจนะครับนะก็จะได้รับเงินกระจายตัวนะครับช่วยเหลือคนไทยแบบนี้ทั้งประเทศเลยนะครับ นะ ตัวท่านเองนะครับเข้ามานับหนึ่งจากตัวท่านนะครับโดยมี upline นะครับเป็นคนที่คอยให้ความช่วยเหลือนะครับจากวันเป็นเดือนนะครับจากเดือนเป็นปีเครือข่ายของเราก็จะมากขึ้นนะครับนะมากขึ้นแบบนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับนะ เมื่อมีการซื้อสินค้าซ้ำนะครับจากเครือข่ายที่เราสร้างขึ้นนะครับสมมุติว่าเรามีอยู่ 1,000 ครอบครัวนะครับซื้อสินค้าใช้เพียงแค่ครอบครัวละ 1,000 นะครับนะจะมียอดทั้งหมด1ล้านนะครับลองคูณเล่นๆนะครับเอาสัก 10% ก็แล้วกันนะขั้นต่ำนะครับนะ1ล้าน 10% ก็คือ 100,000 บาทนั่นเองนะครับนะนั่นคือเครือข่ายนะครับที่จะเป็น passive income นะครับเพราะว่ากิฟฟารีนนะครับมีสินค้าที่ตอบโจทย์แล้วก็ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายนะครับทุกคนก็จะซื้อสินค้าใช้นะครับ อีก 5 ปีนะครับหลังจากนี้ไปนะครับนะฮะอีก 5 ปีธุรกิจที่ไม่ได้ทำการตลาดนะครับบนออนไลน์จะล่มสลายนะครับนี่คือสิ่งที่บิลเกตนะครับบอกไว้นะครับบิลเกตเป็นคนที่รู้อนาคตอย่างแน่นอนนะครับ ผมรู้สึกว่า 5 ปีเนี่ยมันจะนานเกินไปแล้วในขณะนี้นะครับ วันนี้นะครับในการทำงานแบบง่ายๆนะครับนะฮะกับกิฟฟารีนที่ออกแบบมาสำหรับการทำงานง่ายๆผมเชื่อนะครับว่าคนไทยในตอนนี้เนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้เก่งเรื่องของออนไลน์เป็นเซียนออนไลน์นะครับนะฮะ ผมคิดว่าคน 33 ล้านคนนะครับที่ใช้ไลน์เนี่ยนะครับก็ไม่ได้บอกว่าจะเก่งในเรื่องของงานออนไลน์นะฮะเป็นระดับเซียนเลยนะครับแต่ว่าเราเป็นพื้นฐานเปิดแอปได้ เปิดไลน์ได้ครับเปิด Facebook ได้ครับนะวันนี้นะครับถ้าหากว่าท่านตัดสินใจนะครับที่จะเดินทางไปสู่ความสำเร็จกับเรานะครับมีอยู่2ทางเลือกครับทางเลือกที่1นะครับเมื่อท่านฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้วนะครับท่านก็ใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิมครับไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร นะครับ ข้อที่2ครับ หากเราฟังวิธีการสร้างรายได้แบบนี้แล้วนะครับนะฮะท่านก็เปลี่ยนแปลงนะครับรับมือแล้วเดินไปกับเรานะครับไปสู่ความสำเร็จเคียงคู่กับบริษัทกิฟฟารีนไปด้วยกัน ทั้งหมดนี้นะครับ1กับ2มันเป็นสิทธิของท่านนะครับที่ท่านจะตัดสินใจไม่มีใครที่จะไปตัดสินใจแทนตัวท่านได้นะครับท่านเท่านั้นเองครับเป็นคนที่จะกำหนดชีวิตของตัวท่านเองครับ ในกิฟฟารีนนะครับนะกิฟฟารีนเป็นบริษัทเดียวในโลกนะครับที่มีการปกป้องเครือข่ายนะครับโดยเราไม่ต่ออายุนะครับโดยเรานะครับไม่มีการต่ออายุนะครับนะเครือข่ายที่ท่านสร้างขึ้นนะครับจะเป็น สมบัติและเป็นมรดกของท่านตลอดไปนะครับ การตัดสินใจนะครับ และลงมือทำอย่างจริงจังทันทีในวันนี้นะครับคืออนาคตที่รอท่านอยู่นะครับ หากท่านสนใจนะครับในเรื่องราวการสร้างรายได้นะครับแล้วก็ต้องการโค้ชนะครับผมยินดีเป็นโค้ชให้กับท่านนะครับที่จะเดินทางไปสู่ความสำเร็จด้วยกันนะครับนะ Facebook ธนทัศน์นะครับนะฮะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ ID Line นะครับติดต่อกันเข้ามาเลยนะครับหรือนะครับท่านสามารถนะครับที่จะติดต่อกับคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับท่านนะครับนะเขาจะเป็นคนที่ดูแลท่านแล้วก็ทำงานร่วมกับท่านนะครับนะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับนะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับตื่นมานะครับเจอเงินเจอทองร่ำรวยเงินทองนะครับตื่นมามีเงินเป็นกองวางอยู่ข้างหน้านะครับ โชคดีนะครับสวัสดีครับ